มาดูกันนะจ๊ะว่าหนึ่งวันของดิฉันจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะนี่ค่ะ ก็ใส่สูทแล้วก็ถือกระเป๋า <laughs> แล้วก็เคลียร์งานค่ะเธอเคลียร์งานอยู่บนรถจ้ะเธอว่าวันนี้เราจะต้องมีอะไรบ้างนะจ๊ะเธอ การเคลียร์งานออกบ้านยาอยู่สวยจ้ะเธอ เราต้องสวยนะจ๊ะอ่าที่หนึ่งค่ะ งานที่หนึ่งมาแล้วจ้าก็มาประชุมนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาเลยค่ะคุณ วันนี้ดิฉันก็มาประชุมงานคุณคะต้องจัดงานให้เครื่องสำอางแบรนด์ดังระดับโลกเลยนะจ๊ะเธอค่ะ อันนี้ก็ต้องอยู่ในห้องประชุมนะคะ คุณประชุมกับลูกค้านะคะ คุณขาแล้วเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อ้าเลยค่ะ คุณอ่ะงานที่สองจ้ะเธอจ๋าอันนี้มาที่ตึกสิงห์นะจ๊ะเธอตึกเราก็มาประชุมกัน ไม่ใช่ประชุมจ้ะเธอจ๋าพูดผิดจ้ะอ่ะให้มาดูกันละกันว่าวันนี้ดิฉันมาทำอะไรอ่า คุณนี่นั่งดูวิวไปนะคะ ทอดดูวิวไปทอดอารมณ์ไปก่อนก่อนที่จะเข้าไปทำงานนะจ๊ะ อันนี้ก็ฟัง brief นะคะว่าลูกค้าให้ทำอะไรนะคะ ฟัง brief เรียบร้อยเสร็จปั๊บดิฉันก็อ่าโอเคค่ะ รับโจทย์ หลังจากนั้นนี่ค่ะคุณวันนี้ดิฉันมาเป็นวิทยากรนะคะ ก็มาเป็นแบบว่ากึ่งสอนกึ่งแนะนำนะคะ แล้วก็คุยพูดคุยกับผู้ที่แบบว่ามาเรียนกันนะคะ เป็นหลักสูตรของแบบว่านักธุรกิจหนุ่มสาวรุ่นใหม่จ้ะเธอจ๋าบอกเลยนะจ๊ะว่าแบบว่าวันนี้ก็สนุกมากและเป็นการแชร์ความรู้กันเนาะเธอเนาะฉันก็เอาประสบการณ์จากสิ่งที่ฉันมีมาสอนในเรื่องของการสร้างแบรนด์ แล้วก็การสร้างสร้างแบรนด์แบบว่าที่เรียกว่าอะไรอะ brand image เอย brand impression เอยอะไรต่างๆนะคะ มีความสนุกสนานมากมายเลยเธอ แล้วก็ตอบโต้กันไป คิว แอนด์ เอ กันไปนะจ๊ะเธอ ดูสิคะทุกคนวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นิดนึงจากดิฉันนะคะ <laughs> เธอ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เซลฟี่ต่อต่อมาค่ะ เธองานที่ สาม เราก็มาที่นี่ค่ะออฟฟิศไฟนาวนะคะ เธองานนี้บอกเลยนะคะว่าเราก็มาประชุมแล้วมา fitting กันเรื่องของ fashion week ที่จะถึงในวันที่ แปด นี้นะจ๊ะของ แปด ตุลานี้ค่ะเธอที่สยามพารากอนเธอบอกเลยนะจ๊ะว่างานนี้คือแบบเธอเดินขึ้นบันไดนี่แหละค่ะ คือที่สุดและนี่เจอคุณลิมด้วยจ้ะเธอ คุณลิมก็พามาดูว่าตอนนี้งานจะเป็นไง และเจอกันนะจ๊ะเธอ ขออุบเป็นความลับก่อนว่าวันที่ แปด เราเจอกันนะจ๊ะเธอกับไฟนาวนะคะ บี เอ เอฟ ดับเบิลยู จ้ะบ๊ายบาย